ขออนุญาตมารีวิวรถเข้าใหม่สวยๆสักคันนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็น TOYOTA FORTUNER นะครับคันนี้เป็นตัว สองจุด แปด วี นะครับ เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับสำหรับคันนี้เลขไมล์น้อยสุดเลยเพียง สามหมื่นเก้าพัน กิโลนั่นเองนะครับคันนี้ได้สีเทาควันบุหรี่ด้วยนะครับ ลูกค้าท่านใดหาอยู่เนี่ยคันนี้รีบเลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับตัว รถเนี่ยมีการตรวจเช็คมาแล้วนะครับ เก็บสภาพงานนะครับตัวรถตัวอะไรเนี่ยสภาพเหมือนรถใหม่เลยนะครับ ตัวล้อแม็กนะครับก็ได้เป็นแม็กเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ มีบันไดข้างนะครับ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับมือเปิดประตูโครเมียมนะครับแหลกหลังคาก็มีกันมาให้ครบๆแล้วนะครับ สำหรับด้านท้ายนะครับ ตัวด้านท้ายก็จะมีตัวสปอยเลอร์นะครับจะมีตัวไฟเบรกดวงที่สามติดมาให้เลย กับตัวไฟเบรกก็จะเป็นตัวไฟเบรกแบบ แอล อี ดี นะครับดู สว่างชัดเจนนะครับยามกลางคืนนะครับดูนะจะเป็นเส้นๆนะครับดูสวยงามนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ Sigma โฟร์ นะครับก็จะมีตัวโลโก้ให้ตอนหลังด้วย สำหรับเบาะภายในนะครับคันนี้จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะครับซึ่งเป็นเฉพาะตัวท็อปเท่านั้นนะครับ จะได้เป็นเบาะสีนี้เลยนะครับ นี่เป็นเบาะสีเดิมจากโรงงานมานะครับ ภาพภายในนะครับคอนโซลหน้านะครับรวมถึงตัวเบาะนะครับสังเกตตัวเบาะเนี่ยไม่มีการทรุดตัวนะครับตัวเบาะแน่นมากนะครับ สำหรับรถปี สองพันสิบห้า เนี่ยเลขไมล์ขนาดนี้เนี่ยสภาพเบาะอย่างเงี้ยผมว่าจัดว่าโอเคเลยนะครับ สำหรับเบาะภายในตอนหน้านะครับสวยอย่างแบบแบบนี้นะครับตอนหลังเนี่ยสวยก็ไม่แพ้กันเลยนะครับสภาพเบาะเนี่ยก็แน่นๆนะครับ ตัวนี้ก็จะรองรับนะครับตัว ไอโซฟิก นะครับตัว เบาะของเด็กนะครับตัวนี้ สำหรับเบาะแถวสามนะครับก็สวยไม่แพ้กันนะครับสาม สามแถวนี้นะครับสภาพเบาะดูดีทุกเบาะนะครับ ก็จะมีแอร์ตอนหลังนะครับ ทั้งสามแถวเลยนะครับสองแถวหลังก็มีนะไม่สามารถควบคุมได้นะครับจากตอนหลังเลย มาถึงตอนเบาะตอนหน้าบ้างนะครับสำหรับตอนหน้าก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับตัวเบาะนะครับก็สังเกตได้นะครับสภาพเบาะก็ได้เดิมๆเลยรถคันนี้ถึงบอกว่าใช้งานรักษามากนะครับหายากนะครับรถสภาพแบบนี้นะครับลูกค้าเดิมใช้งานรักษานะครับ สำหรับคันนี้นะครับเลขไมล์ก็อยู่ที่ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลนะครับ ก็ผมถึงบอกว่าจัดว่าไม่เยอะเลยนะครับสำหรับรถปี สองพันสิบห้า นะครับนับปีเอาเนี่ยผมว่าใช้งานได้น้อยมากนะครับส่วนเลขไมล์ลูกค้าไม่ต้องกังวลใจไปทางบริษัทเรามีการตรวจสอบชัดเจนแน่นอนนะครับว่าเป็นเลขไมล์แท้แล้วนะครับ สภาพพวงมาลัยนะครับก็อย่างที่เห็นกันเลยนะครับสวยเดิมๆนะครับ มีระบบ cruise control นะครับปุ่มควบคุมเครื่องเสียงนะครับมีรับสายวางสายโทรศัพท์ได้มีเกียร์ paddle shift นะครับคันนี้จัดว่าได้เป็นคันหนึ่งที่ option ได้ค่อนข้างครบนะครับ วิทยุนะครับเป็นจอแบบ touch screen นะครับเดิมติดรถยนต์มาเลยนะครับมี Navigator Built-in นะครับตัวนี้ติดกับตัวรถวิทยุมาเลย กล้องมองหลังนะครับ มีติดมาให้ครบเลยนะครับ แอร์เป็นดิจิตอลนะครับ แยกอุณหภูมิได้อ่าตัวอุณหภูมินะครับ แสดงชัดเจนนะครับ ตัวนี้ มีระบบออโต้ สำหรับออปชันเพิ่มมาการขับเคลื่อนนะครับ ก็จะมีระบบช่วยลงทางลาดชันนะครับ แล้วก็สามารถปรับได้นะครับ ว่าเป็นระบบขับสองขับสี่นะครับตลอดเวลาหรือเป็นขับสี่แบบวิ่ง low เนี่ยคือเราขึ้นเขาในทางลาดชันเนี่ย สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ ซึ่งลูกค้าไม่ต้องเกรงไม่ต้องกลัวไปเลยว่าจะ เปลืองน้ำมันนะครับ ถ้าเราวิ่งธรรมดาเราก็ใช้เป็นขับสองได้นะครับ ตอนนี้ก็คือปรับเป็นขับสองอยู่ ถ้าเราต้องการจะใช้เป็นขับสี่วิ่งทางเร็วๆทางธรรมดาวิ่งตามปกติเนี่ยเพื่อช่วยในการทรงตัวของรถเนี่ยก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับ แต่อัตราการสิ้นเปลืองก็อาจจะเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าขึ้นเขาชันๆก็เป็นตัวนี้เลยนะครับ ออปชันได้ครบๆจริงๆนะครับ ตัวคอนโซลตรงกลางนะครับ มีที่วางแก้วนะครับ ปิดมาก็จะเป็นลายไม้นะครับ ออกสีเทานะครับ สวยงามนะครับ สภาพเนี่ยผมว่าใช้งานดี มีระบบ Eco Power Mode นะครับ ครบครันนะครับ ตัวที่วางขา นะครับ เป็นตัวหนังอย่างดีนะครับ สวยไม่มียุบไม่มียุบตัวนะครับ ผมจัดว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถสภาพดีคันหนึ่งเลยนะครับ ซึ่ง ท่านใดหาอยู่เนี่ยก็อยากแนะนำนะครับ ก็ได้หนึ่งเลยก็คือหนึ่งนะครับคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบห้า นะครับ แล้วก็ ออปชันได้เต็มนะครับ เลขไมล์เพียง สามหมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม กิโล จัดว่าน้อยมากสำหรับรถปีขนาดนี้นะครับ แล้วถามว่าได้เป็นรถปีขนาดนี้ด้วยราคาก็ไม่สูงเลยนะครับสำหรับคันนี้ได้เป็นตัวท็อปสุดนะครับ ได้สีเทาด้วยนะครับ ซึ่งลูกค้าบางท่านเนี่ยหากันอยู่สีเทาควันบุหรี่นะครับ ได้เลขไมล์น้อยนะครับ ตัวท็อปสุดนะครับ ราคานะครับเพียง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ จัดว่าถูกมากนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรนะครับ ที่ขึ้นไว้ตรงหัวข้อนะครับ ยังไงรบกวนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดตรงกระดิ่งสั่นๆนะครับ ถึงเวลามีรถเข้ามาใหม่ครับ ผมรีวิวเข้าไปจะไปแจ้งเตือนที่ลูกค้าทันทีเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ